ใคร เสียงเดียวกับที่หัวเราะใส่ผมเลยพี่นะ เธอคือใคร ฮะ ทำไมมาอยู่ที่นี่ คนไม่เต็มหรือเปล่า ทำไมมาอยู่ที่นี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เรียกผมเป็นสมิงเป็นกายหรือเปล่า อย่าเพิ่งเข้ามา เธอคือใคร ผมไม่สามารถไปได้ ผมไม่รู้ว่า พอผมไม่ไปนะพี่ๆนะ เขาก็เหมือนกับรอให้ผมไปให้ได้อะ เรียกให้ผมไปให้ได้แต่ผมไม่รู้เพื่ออะไร บ้าหรือผีป่าผีสาวหรือเปล่า เฮ้ย ที่ไหนวะ แค่ เสื้อ กับผ้าถุงที่ถอดทิ้งไว้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆสีลุงป้านาอา ทุกๆท่านด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี่แฝดพาไปเรื่อย ผมแฝดเล็กพี่ๆนะ ก็ วันนี้ผมเริ่มตามหาหญิงเพชรอีกเช่นเคยพี่ๆนะ ซึ่ง มิสเตอร์แฟรงค์ติดต่อมาหาผมว่าให้ผมขึ้นมาดู ป่าแห่งนี้ที แล้วก็เป็นป่าที่มีน้ำพี่ๆนะ มิสเตอร์แฟรงค์คิดว่าหญิงเพชรน่าจะ อ่าผ่านขึ้นมาทางนี้นะ เห็นชีปลาขาวบอกมาว่า ให้ขึ้นมาทางนี้ ผมก็เลยรีบขึ้นมาเลยพี่ๆนะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้หญิงเพชรของมิสเตอร์แฟรงค์เนี่ยเขา ต้องการอะไรหรือว่าอยากจะให้มิสเตอร์แฟรงค์ พิสูจน์อะไรหรือเปล่า ให้เขาได้เห็นแบบว่าในความรักหรือเปล่า แต่เรื่องนั้นก็น่าคิด แต่อดเป็นห่วงไม่ได้พี่นะ กลัวจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการลักพาตัว แล้วก็แบบว่า ทำให้เกิดอาการเจ็บทุกคนนะ ผมแบบ เห็นเพื่อนแฟรงค์เนี่ยเป็นห่วงหญิงเพชรมาก ผมเลยคิดว่า จะหาทางช่วยให้ได้จนกว่าจะเจอ ตอนนี้มิสเตอร์แฟรงค์ผมก็ คิดมาก ข้าวปลาแทบจะไม่กินพี่หน้าหมองคล้ำหมดแล้ว เพราะว่าเป็นห่วงหญิงเพชรพี่ๆ โอเค วันนี้ ผมจะเดินตามหาหญิงเพชรให้เจอ แล้วก็ จะพาหญิงเพชรกลับไปหามิสเตอร์แฟรงค์ เดี๋ยวขอกำลังใจพี่ด้วย ตอนนี้ผมเดินมา ไกลมากๆแล้ว แล้วก็จะบอกว่าป่านี้ผมมาครั้งหนึ่งแล้ว มา หา ดวงฤดี ซึ่งได้เจอจริงๆ คนป่าที่นี่เขา เก็บ หรือว่าดูแลดวงฤดีให้เรา ให้เราได้เจอดวงฤดีพี่ๆ ซึ่งขอบคุณมากๆเลย ผมกับใหญ่ ขึ้นมาขอบคุณเขาเรียบร้อยทุกคนนะ ก็คือเรา นำของต่างๆมาให้เขา แล้วก็เขาดีใจมากพี่ๆ เขาดีใจมากๆเลยที่เรานำพวกเสื้อผ้าของกินมาให้เขา ซึ่งตอบแทนที่เขาช่วยดวงฤดีไว้ วันนี้ถ้าผมได้เจอเขา ผมจะ ขอให้เขาช่วยผมอีกครั้งหนึ่งในการตามหาหญิงเพชร ผมไม่รู้ว่าไอ้คนที่มันจับตัวหญิงเพชรไปเนี่ยเป็นคนดีหรือไม่ดีหรือว่าเป็นพวกผีอ่าหมอผี ที่มันต้องการ ของสำคัญในตัวหญิงเพชรก็คือเป็นพวก วิชาต่างๆพี่ๆนะ โอเคพี่ๆเดี๋ยว เราเดินทางกันต่อดีกว่าเดี๋ยวขอกำลังใจ จากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ support ทุกคนนะแล้วก็ใครต้องการ จะ มีอุปกรณ์เดินป่า ไฟแช็ก ไฟฉายหรือเป็นพวกเปรองเท้ากระเป๋า กางเกงต่างๆหม้อสนามทุกคนนะที่ต้องการเข้าป่าเนี่ยสามารถกดสั่งที่ตะกร้าซ้ายมือได้นะครับผม support เราอีกหนึ่งช่องทางตะกร้าซ้ายมือจะมีสินค้าขึ้นมาให้เราเลือกดูนะครับผมเลือกดูกันได้เลือกชมกันได้พี่ๆนะไปทุกคนเดินทางกัน let's go ทุกคนครับ ผมภาวนาให้ได้เจอ หญิงเพชรไวๆนะเพราะว่า ตอนนี้ เพื่อนแฟนผมนะเป็นห่วงหญิงเพชรไม่มากเลย ไม่กินไม่นอนทุกคนนะตามหาแต่หญิงเพชรทั้งวันทั้งคืน แล้วผมคิดว่า ไอ้คนที่มาเอาตัวหญิงเพชรไปเนี่ยมันคงจะต้องการบางอย่างจากหญิงเพชรซึ่ง มันไม่ทำร้ายร่างกายหรือมันไม่ทำร้ายให้เสียชีวิตแน่ๆแต่มันต้องการจะให้หญิงเพชรอะเอาของดีกับมันให้กับมันพี่นะ หญิงเพชร หญิงเพชร ท่านหญิงเพชรครับท่านอยู่นี่หรือเปล่า พี่พี่ ได้ยินไหม เสียงเหมือนมีเสียงผู้หญิงเรียกผมว่า พี่ขาพี่จ๋าอะไรนี่แหละ พี่พี่ได้ยินไหม ใครครับ ใครเสียงใคร ทุกคนเสียงมา เสียง เชี่ย เสียงหัวเราะด้วยพี่เสียงหัวเราะดังมาก ไม่รู้ว่าเข้ากล้องหรือเปล่านะแต่เสียงดังมาก พี่ได้ยินไหม ใครวะ ผมไม่ได้กลัวนะแต่ผมกำลังหามองอยู่ว่าใคร ใคร ออกมา พี่ครับ เสียงเงียบไปละ แต่ผมเหมือนจะมองไปเห็น หินด้านบนที่ซ้อนกันแปลกๆพี่ผมไม่รู้ว่าคืออะไรผมจะเปิดกล้องหลังให้ดูนะพี่นะ นี่พี่ หินตรงนั้นมัน ซ้อนกันแปลกๆนะเดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปดูว่ามันคือหินอะไร เฮ้ยใครวะเฮ้ย พี่ๆได้ยินไหมเสียงหัวเราะมันคล้ายๆแบบจะแก่ก็ไม่แก่จะสาวก็ไม่สาวพี่ๆนะ มันแบบ ผมก็ ไม่รู้ว่าเป็นคนแก่หรือเปล่าเพราะว่าผมกำลังหามองอยู่ว่าเสียงมันมาจากไหน เออมันจะหัวเราะก็หัวเราะไป เดี๋ยวดูหินด้านบนนี้มันคือหินอะไรกันแน่พี่พี่ ใครวะ ออกมาเลย กูไม่ตลกกับมึงนะ พี่พี่หรือเป็นพวก ผีป่าผีสาวป่าที่มันจับตัวหญิงหญิงเพชรไปหรือเปล่า ถ้ามันรกมากพี่ ได้ยินไหมพี่ ได้ยินไหม เสียง เสียงผู้หญิงชัดมาก หัวเราะมันเยาะเย้ยผม ใครวะเฮ้ยมึงออกมาดิวะ ไม่ตลกกับมึงนะเว้ย พี่ๆครับพี่ๆดูหินตรงนี้ มันซ้อนกัน เป็นเหมือนประตูอะไรบางอย่าง ซึ่งผมดูแล้วมันดูมีปริศนาพี่นะ พี่ๆดูหินตรงนี้ดิ แล้วก็ข้างบนเป็นต้นไม้ที่กำลัง โดนหินทับอยู่พี่เจอไหมเนี่ย เป็นต้นไม้พี่ดิ โดนหินทับอยู่ซึ่งแปลกมากเลย ดูดิ หินถ้ามันหล่นลงมาคือผมอาจจะไม่รอดนะถ้าถ้าลงมาทับผมเนี่ย เสียงหัวเราะยังไม่หยุดหัวเราะเลยพี่นะ มันยังหัวเราะเรื่อยๆเลย ผมสงสารเพื่อนแฟงมากคนนะ บางทีร้องไห้ผมเห็นเลยที่แบบว่า คิดถึงหญิงเพชรมากแค่ไหนอะ เป็นห่วงหญิงเพชรมากๆร้องไห้มาให้ผมเห็นซึ่งน้ำตาแล้วผู้ชายอะ มันไม่ได้เห็นกันง่ายๆพี่นะ ไปทุกคน เดินทางกันต่อพี่ ใครวะ พี่ เชี่ย เสียงเหมือนผู้หญิงร้องไห้ใกล้ๆผมพี่พี่ หญิงเพชรเหรอครับ ท่านหญิงเพชรเหรอ ออกมา ท่านอยู่ไหน พี่พี่ ไม่ใช่ละ มันมีเสียงร้องไห้ปุ๊บมันมีหัวเราะขึ้นมาเหมือนกำลังสับสนอยู่ว่ามันจะร้องไห้หรือมันจะหัวเราะ ซึ่งเป็นเสียงที่แทรกกันมาสองเสียง ผมไม่รู้ว่า มันเป็นใครเป็นคนหรือผีพี่พี่นะ เชี่ย กระโดดวะ เสียงมันเข้ามาใกล้ผมเรื่อยๆพี่นะแต่ผมไม่สามารถมองเห็นได้ว่าอยู่ตรงไหน อะไรวะ เฮ้ยออกมาไม่ตลกกันเว้ยคุณคือใคร ออกมาให้ผมเห็น ต้องการอะไร ออกมาคุยกันทุกคนจุดนี้ผมเคยเจอคนป่าออกมาปล่อยตัวดวงฤดีนะออกมาอ่าเฝ้าไว้เพื่อให้เรามารับดวงฤดีตรงนี้แหละ ตอนนี้คนป่าไปไหนผมไม่รู้นะแต่เสียงหัวเราะนี่มัน ดังมาเรื่อยๆเลยในหูผม ผมหาตัวไม่เจอพี่นะไม่รู้อยู่ไหน ป่าไผ่ล้วนเลยพี่นะ โอเคพี่พี่ เดี๋ยวขอ นั่งดูสถานการณ์พี่นะถ้าผมไปต่อผมไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรบ้าง เพราะว่าตอนนี้ เสียงหัวเราะนั้นมันดังมาใกล้ผมเรื่อยๆแล้วก็ ผมจะลอง ขอขมายกมือไหว้ดูว่าถ้าผม ขอเจอเขาเนี่ยเขาจะโผล่มาไหมพี่รอดูนะ เดี๋ยวผมจะขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่านี้ เสียงมันยังรำคาญไม่เลิกพี่นะเสียงมันยังเข้ามาในหูผมเรื่อยๆพี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในป่า จงบันดาลให้ลูกได้เจอกับหญิงเพชรด้วย ขอให้หญิงเพชรปลอดภัย และขอให้ ป่าเปิดให้ผมเจอหญิงเพชรนะครับผมสาธุ ป้องกันอันตรายให้ลูกด้วย พี่ ใครอะ เจอไหมพี่ผ้าถุงออก ส้มๆดำๆ เสื้อดำๆไหมพี่ เดี๋ยว เฮ้ย ใคร พี่เสียงเดียวกับที่หัวเราะใส่ผมเลยพี่นะ เสียงเดียวกันเลยพี่ ผมยาวมาก เธอคือใคร ฮะ ทำไมมาอยู่ที่นี่ มาจากไหน ตอบได้ไหมเธอคือใคร คนสติไม่ดีหรือเปล่าพี่ คนไม่เต็มหรือเปล่าทำไมมาอยู่ที่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะเรียกผม อะไร พูดดังๆผมไม่ได้ยิน คนนี้ที่หัวเราะ ระหว่างที่ผมเดินมาเนี่ยหัวเราะลั่นป่าแล้วก็เหมือนจะร้องไห้ด้วย ผมไม่รู้ว่าเขาคือคนหรือผีนะเรียกให้ผมเข้าไปหา แล้วก็บอกว่ามานี่มานี่ ให้เข้าไปทำไมมีอะไร เป็นสมิงแปลงกายหรือเปล่า เป็นเหมือนผู้หญิงใส่ผ้าถุงส้มๆเสื้อสีดำแล้วก็ผมยาวมากพี่ๆไม่เห็นใบหน้าเลย ไม่รู้ว่า เขาตามผมมาทำไมหรือที่นี่คือที่ของเขา อย่าเพิ่งเข้ามาเธอคือใคร ฮะ เธอคือใคร ตามผมมาเหรอ คนพี่ๆคนบ้าหรือเปล่าพี่
ข้าตามหาหญิงเพชรไม่ใช่หรือ
อะไรนะ
ข้าตามหาหญิงเพชรไม่ใช่หรือ
ใช่ผมตามหาหญิงเพชรทำไมคุณรู้ได้ไง
ข้าจะพาไป
จะพาจะพาผมไป เดี๋ยวนะเจอหญิงเพชรที่ไหน เคยเจอเหรอ เดี๋ยวนะทุกคน
ตามข้ามา
ผมจะเชื่อดีไหมพี่เขาบอกว่าให้ตามเขาไปเขาเจอหญิงเพชร จะพาไปหาหญิงเพชร
ข้าไปหาหญิงเพชร
ไม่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 ไปไม่เชื่อจะให้เชื่อได้ไงอยู่ๆมาเรียกให้ไปหาหญิงเพชรหญิงเพชร หลักฐานล่ะมีไหม
ตามข้ามา
พี่ๆเขาบอกให้ผมตามเขาไปนะผมไม่รู้ว่าจะเชื่อดีหรือเปล่านะให้ตามไปหาหญิงเพชร ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ข้าจะพาไปหาหญิงเพชร
ผมไม่สามารถไปได้ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณพูดแบบเรื่องจริงหรือเปล่าหรือคุณคุณหลอกผมหรือเปล่า คุณเป็นใครผมยังไม่รู้จักเลยอยู่ๆให้ผมตามคุณไป
หญิงเพชรอาศัยอยู่ที่นั่น
ใครเอาตัวหญิงเพชรไป
เขาปลอดภัยดี
เขาปลอดภัยดี พี่ครับเขาบอกว่าหญิงเพชรปลอดภัยดีให้ผมตามไปผมเขาจะพาผมไปหาหญิงเพชร
ตามมา ตามมาเถอะ
ผมจะไปดีไหมพี่ผมลังเลมากเลยนะผมก็อีกใจก็อยากเจอหญิงเพชรพี่ๆนะ ตอนนี้ผมเลือกไม่ถูกเลยว่า จะตามไปดีไหมหรือ ผมจะหาเองหรือว่าจะตามเขาไป
ตามข้ามา
ผมไม่ไป ผมไม่ไปผมผมผมไม่ไว้ใจ ผมเพิ่งจะเจอคุณครั้งแรกทำไมต้องให้ให้ผมตามไปด้วยอ่ะ คุณเป็นคนดีหรือคนไม่ดีผมก็ไม่รู้
ตามข้ามาเถอะนะ
เป็นสมิงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ พี่พอผมไม่ตามเขาไปเขาก็กลับมาที่เดิม เหมือนต้องการให้ผม ติดกับดักเขาหรือเปล่า
ตามข้ามา
พอผมไม่ไปนะพี่ๆนะเขาก็เหมือนกับรอให้ผมไปให้ได้อะ เรียกให้ผมไปให้ได้เลยผมไม่รู้เพื่ออะไร เป็นผู้หญิงอยู่ในป่าเนี่ยมันแปลกมากพี่ๆนะมันเป็นเรื่องที่แปลกเพราะว่าป่าลึกแห่งนี้ผู้หญิงไม่มีใครมาอยู่กันหรอก นอกจากคนป่า อันนี้ดูเหมือนไม่ใช่คนป่าพี่นะเหมือนแบบว่าพวก คนบ้าหรือผีป่าผีสาวหรือเปล่า พี่ๆเหมือนใครลงไปตรงตรงหินนะเหมือนจะแอบตรงหินนะ ไม่รู้แอบหรือว่ามีรูมีท่อมี ทางลงไปหรือเปล่าด้านล่าง นะ ไปไหนแล้ววะ พี่ๆครับ เขาหายไปไหนแล้ววะ พี่ๆครับ ผมจะเดินไปดูนะว่าตอนนี้ นางยังอยู่หรือเปล่าพอนี้ผมนั่งดูสักพักอะนางไม่โผล่มาละ ผมจะเดินไปดูนะ ต้องป้องกันตัวเองก่อนพี่นะ ไว้ใจใครไม่ได้ในป่านี้ พกไว้ดีกว่า เธอยังอยู่ไหมเธอออกมา เราไม่ตลกกับเธอนะ เฮ้ย ที่ไหนวะ พี่พี่ ถึงกับขนลุกเลยพี่พี่ เหลือแค่ เสื้อ กับผ้าถุงที่ถอดทิ้งไว้ เราร่างหนึ่งไปไหนวะ เขานั่งลงมาปุ๊บเขาหายไปเลยพี่ผมก็ไม่เจออีกเลย แล้วร่างเขาไปไหนนะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ ออกมา ทุกคน ดูดิ เหลือแค่นี้จริงๆ เชี่ยอยู่ไหนวะ ไปแล้วผมไม่อยู่แล้วทุกคนผมออกเดินตามหาหญิงเพชรก่อนดีกว่าไม่อยู่แล้ว ผมที่ต้องหาหญิงเพชรเพราะนี้ผมอาจจะมันอาจจะมันจะยื้อเวลาผมช้าลง อาจจะถ่วงเวลาผมอาจจะมีคนสั่งมันมาให้ผมให้มันถ่วงเวลา ไม่ให้ผมเจอหญิงเพชรพี่พี่ เดี๋ยวผมขอเดินตามหาหญิงเพชรก่อนผมไม่ผมจะไม่ อยู่กับไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ผีตัวนี้ละ มันน่าถ่วงเวลาผมพี่ ไป เดินตามหาหญิงเพชรกันพี่พี่